เรื่องดราม่ายังไม่จบนะคะ ขยับมาที่ดราม่าของสาวอิงฟ้าวราหะค่ะ ที่เจ้าตัวเนี่ยมีดราม่านะคะปมที่ให้ พริวิเลจ แก่แฟนคลับบางกลุ่ม จนเจ้าตัวถึงกับบอกเลยว่าดราม่านี้ทำเอาเครียดค่ะ ตกเป็นดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ค่ะ หลังจากสาวอิงฟ้าวราหะได้เคลียร์ใจกับแฟนคลับที่มารอเจอ จนกลายเป็นชนวนทะเลาะกันเรื่องของ พริวิเลจ เพราะว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยได้สิทธิ์มากกว่าทำให้โดนจวกยับทั้งอิงฟ้าและองค์กรมิสแกรนด์งานนี้สาวอิงฟ้าก็เลยเผยว่าถึงขั้นเครียด ไม่อยากเข้าโซเชียลเลย แต่ก็พยายามให้ความสำคัญแฟนคลับ ทั้งมาเจอตัวจริงแล้วก็ออนไลน์เนี่ยเท่ากัน เพราะไม่อยากให้เกิดดราม่านี้อีกค่ะ
ต้องบอกว่าแฟนคลับเราอ่ะมันเยอะต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนนะว่าเราอยู่กันมายังไงตั้งแต่แรกตั้งแต่ไปเฝ้าเราที่โรงแรมเราเราประกวดแต่เราไม่มีชื่อเสียงณวันนี้เขาก็ยังอยู่มันไม่ได้แปลกที่มันจะมากกว่ากลุ่มคนในออนไลน์ซึ่งมันก็จะมีการน้อยใจกันว่าแบบเฮ้ยจริงๆเหมือนเราเสิร์ฟ service ให้มากกว่านะเราก็เลยจะต้องหาจุดตรงกลางหลังจากนี้ว่าควรจะต้องหาทางออกยังไงก็ใหม่สำหรับหนูนะไอ้คำว่า พริวิเลจ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเครียดจนบางทีไม่อยากเล่นโซเชียลเลยเพราะเรารู้สึกว่าในเมื่อเรา control ไม่ได้แล้วเราเข้าไปแล้วเราเจอแต่แบบพลังงานลบอ่ะเราก็เลยแบบไม่อยากเข้าไป